สวัสดีชาว Finadii วันนี้เราอยู่กันที่วนิดาฟาร์มค่ะ วันนี้มีงานตกปลาครบรอบ สาม ปีวนิดาฟาร์มนะคะ วันนี้จะได้ปลาอะไร เดี๋ยวรอติดตามชมกันค่ะ
เรามาถึงที่นี่ตอนประมาณเจ็ดโมงเช้านะคะ บรรยากาศคือตกใจมากเลย รถออกไปจอดกันเต็มหน้าถนนเลยนะคะ ซึ่งหมายความว่าคนมาแต่เช้ามากๆ ตอนนี้ต้องไปจอดที่วัด ซึ่งที่จอดรถก็เกือบเต็มแล้วอะมาถึงเราก็มาลงทะเบียนก่อนนะคะอ่านี่ลงทะเบียนไว้เบอร์อะไรคะอ๋อจำไม่ได้ค่ะอ๋อเดี๋ยวดูชื่อนะคะ โอนเงินจ่ายล่วงหน้ามาแล้วนะคะ สามร้อยบาทต่อคัน บรรยากาศภายในงานก็คึกคักนะคะ ทั้งสื่อทั้งคนจัดงานเสียงกระทึกมาก มากจนต้องอัดเสียงใส่เข้าไปเลย เสียใจมากๆเลย สถานีเขาไม่ให้ตกวันนี้ มือใหม่อย่างเราก็ร้องไห้อะสิคะ <sighs> มีทั้งบูธขายของขายอาหาร นี่ มีเครื่องดื่มเย็นๆ อาหารขนมหวานเจี๊ยบให้บริการนะคะ และยังมีในส่วนของสินค้าชุมชนที่มาตั้งบูธขายของด้วย อ่า ใครกินคุ้นๆไหม แทนแทนแทน นี่เป็นบูธของพี่ตั้มเอง อ่า พี่ต้นก็มาค่ะ สุดหล่อจาก Let's Go Fishing นะคะ โบเป็นแฟนคลับพี่เขาอยู่ ตั้งแต่เริ่มหัดตกปลาใหม่ๆ เช้านี้นะคะ เราก็ขนกุ้งเป็นที่เราไปซื้อมาจากบางขุนเทียน ถ้าเกิดใครอยากรู้ว่าไปซื้อที่ไหน กลับไปดูคลิปก่อนหน้า นู่นๆๆๆได้นะคะ เรามีคลิปไปซื้อกุ้งให้ วันนี้นะคะ กุ้งตัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็ราคาแพงขึ้น วันนี้กิโลละสามร้อยค่ะ เราซื้อมาไม่มากนะคะ วันนี้อากาศดีมาก เมื่อคืนก็หนาวมาก ตอนเช้าเนี่ยพอแดดออกมันก็เริ่มร้อนแล้วค่ะ เราเดินหาที่ที่จะเริ่มตั้งหลักรอพิธีเปิดนะคะ เฮ้ย ตรงนี้ก็ดีนะอ๋อคนเยอะมากเลยเฮ้ย ตรงไหนดีล่ะ ตรงไหนดีล่ะ อืม ศาลานี้ก็คนเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ว่าจะได้เริ่มกี่โมงนะคะ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงยี่สิบนาที
บรรยากาศนะคะก็จะเต็มไปด้วยผู้คนนะคะรอบบ่อเลยค่ะ
นานาก็มารอประจำจุดเรียบร้อยแล้ว รอนกหวีดเป่านะคะ
ไปเรื่อยๆนะคะ ระหว่าง
โบก็ไม่เคยมางานแบบนี้เหมือนกัน
แล้วประธานก็มาเปิดงานให้จริงๆเพราะว่าบ่อ
<laughs> สับสนมากว่าคันมันจะตีกันไหม
เริ่มเนี่ย ได้ยินมาจากบ่อไหนก็ไม่รู้แต่ที่เนี่ยนะคะไม่มีนกหวีดเป่าค่ะ
หมายเรา มีปลาค่ะ เมื่อกี้บันทึกตรงนี้เลย
พอประธานเปิดงานจบ เขาก็ตีเบ็ดกันเลยค่ะ เอ้า เราก็รอนกหวีดอะ เมื่อไหร่จะเป่าล่ะ เฮ้ย เมื่อไหร่จะเป่า เอ้า เขาตีกันหมดแล้ว เอ้า เอาวะ ตีเบ็ดเลยก็ได้ โง่อยู่นาน เราก็ใช้ความพยายามนะคะ อยู่สักพักหนึ่ง ปลาก็เงียบ ไม่เห็นเหมือนที่คุยกันไว้เลยอ่ะโบดูในคลิปนะคะ ที่เขาตกปลาบอกกันน่ะ มันวัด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 ดูแทบไม่ทันเลยค่ะ
A few moments later.
แต่ แต่ ทำไมนะ มันช่างเงียบอย่างนี้ ถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องย้ายหมายค่ะ ค่อยๆขยับ แล้วก็ตี ขยับ แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ ไม่ได้ท้อนะคะ แค่ ท้อแต่ เท่าที่ถามแต่ละคนนะคะ ก็ยังเงียบๆค่ะ
ได้ยังคะนานะ <laughs> ตรงนี้ยังเงียบสงบอยู่นะคะ เป็นไงบ้างคะ เงียบ เอ๊ะปลามันไปอยู่ไหนกันคะ โอ้ย พร้อมกันมากเลยนะคะ แต่ละคน คนเยอะเต็มบ่อไปหมดเลยนะคะ แต่ไม่รู้ปลาอยู่ไหน ท่าน มีให้ลงเรือตกไหมคะอยากไปตกตรงกลาง
เราใช้ความพยายามแล้วจริงๆนะคะ แต่เหมือนเลือกฝั่งผิดยังไงไม่รู้อะ ฝั่งนู้นตกได้เอาตกได้เอาเลยแหละ แต่ฝั่งเนี้ยเดินมาเท่าไหร่ก็เงียบทุกคนเลย ถามทุกคนก็เงียบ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  คือนี่ก็แวะตกนะคะ
เนี่ย
คือไม่ได้เดินอย่างเดียวนะ แวะตก แวะตกเรื่อยๆเลย แต่ว่าปลามันก็ยังไม่กินค่ะ อืม คืนก็ไม่ได้นอนด้วยอะ น่าสงสารปะ อ้าว นั่นคุณทำอะไร ปิดไว้เป็นความลับค่ะ เดี๋ยวดูท้ายคลิปนะคะ เฮ้อ สองคนทำอะไรกัน หืม
ตอนนี้เราเดินมาอยู่ที่ท้ายบ่อแล้วนะคะ จากการที่เราเดินมาก็พบว่าเงียบมากค่ะ นี่มันเพิ่งครึ่งเช้า จริงเหรอ อ๋อตรงนี้เหรอ อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยถ่ายดีกว่า ได้แล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ ว้าว เยี่ยม <laughs> กุ้งมันจะกินไหมอะคะ
กุ้งก็ได้กุ้งแล้วครับ
จริงเหรอ
โอ้นี่สายหน้ายาวไปครับผม
เอาเหรอ เอายังไงล่ะทีนี้ อ๋อค่ะ เขาบอกว่าใส่หน้าสั้นๆแก ได้ยังคะ ประมาณนี้ไหมคะ
Good food, good mood, blood in circulation.
อยากได้ด้วย
at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control
มาทีไรแห้วทุกทีเลยค่ะ
I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day.
อันนี้คือที่นานาเขาได้กันนะคะ มีสามสี่ห้าหกตัวโหตรงนี้ได้หกตัวเลยนะคะ แต่ตอนนี้เงียบๆแล้ว แดดร้อนเราจะย้ายแล้วค่ะ ไม่รู้วันนี้จะได้หรือเปล่านะคะ
Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though.
เราเน้นเข้าร่วมแล้วกันนะคะ เราไม่เน้นตกได้ <laughs> เราเน้นได้ตก เห็นเพื่อนได้เราก็ดีใจ ได้กันบ้างไหมคะ อยากกลับบ้านแล้วอะ <laughs> บางคนก็บอกยังไม่เจอสิ่งมีชีวิตเลยนะคะ เหมือนกับโบเลยนะคะ ยังไม่เจอสิ่งมีชีวิต โอ้ยตรงนี้ได้มั่งไหมคะ โอ้สองตัวแล้วเหรอ เยี่ยมเลย ลองมั่งดีกว่า <laughs> ขออนุญาตวางช่วยขอวางด้วยเออใช้เหยื่ออะไรเหรอคะ ใช้เหยื่ออะไรเหรอคะ กุ้งเป็น
เป็นนะ
อืม
ได้ยังเนี่ย
ยังไม่ได้เลย แฟนจะกลับบ้านแล้วเนี่ย
โอ้โห อย่าไปท้อดิ
<laughs> โอ้ยคุณลุงไม่ใส่หมวกหน่อยเหรอ <laughs>
อย่างที่คุณลุงบอกจริงๆค่ะ กุ้งเป็นปลากินแน่ๆ แต่กินเบ็ดคนอื่นนะคะ
โอ้
ไม่ได้กินเบ็ดเรา
นี่นี่ปลาช่อนเหรอคะ
<laughs> เออ เราก็ได้ลุ้นกับคนอื่นนะคะ
นี่กี่โลอะคะ
นี่ก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่ง
โอ้ อุ้ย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 
แล้วเราก็ถ่ายมาเป็นคอนเทนต์ให้ทุกคนดูด้วย
อุ้ย
ก็ถือว่าเพื่อนได้เราก็ได้นะคะ
อุ้ยมันจะมาพันเสานี้แล้ว
<laughs>
ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็นไม่ไม่มึงขาก่อนขาแล้วขาแล้ว
โบต้องเอาขึ้นไหมคะ
ผ่อนด้วยขาแล้วผ่อนด้วยผ่อนโน้มคันลงอ่ะอย่างเงี้ยเอางัดไม่ติดออกแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาแล้ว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 ไม่ติดไม่ติด งัดเลย
อย่าอย่าอย่าเบียด
เดี๋ยวมันเข้า
ไม่ไม่มาเป็นอยู่เออ ไม่ถ้ามันออกปั๊มเลยนะเนี่ยเนี่ยถ้าถ้ามันปึ๊บปึ๊บปั๊ม
ออกมาแล้วไม่ใช่หรอ
เออมาปั๊มมา
ปั๊มเลย ปั๊มเลย
ปั๊มเลย ปั๊มเลย อย่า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 เต่านี้น่ากลัว เอาน้อง
เฮ้ย เฮ้ย
ขาดเหรอ
หลุดเลยเหรอ ตอนนี้เวลา
สิบโมงถึงกัน
เก้าโมงครึ่ง หูแดด โห เก้าโมงครึ่ง ไม่น่าเชื่อ รู้สึกท้อแท้ขนาดนี้ <laughs> เห็นคนอื่นได้เราก็ดีใจ แฟนจะกลับบ้านแล้วไง นี่แหละ ต้องได้สิไม้นี้ต้องได้ วันนี้เราจะได้ปลาไหมคะ พอดีวันนี้มีเด็กๆมาด้วย เพราะว่าไม่มีคนป้อนข้าวลูก ก็เลยต้องพกมาด้วย เด็กๆก็ร้อน ก็เลยอาจจะอยู่ได้ไม่นาน
ตอนนี้เล็กจริงๆอ่ะพี่ลี
อุ้ย อุ้ย
ตอนนี้
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
กินแล้วกดลงเงี้ย
อันนี้ใช้เหยื่ออะไรคะ กุ้ง อุ้ย อุ้ย กุ้ง ว้า อุ้ย ต้องสวิงแล้วมั้ง เฮ้ย
ดีใจครับวันนี้อยู่แล้วก็
เอ้ย เกือบแล้ว
ที่นะครับ
ยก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  ไม่หลุด โอเค เก่ง เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
ทุกคน
ปล่อยแล้วสวยกว่า
ขึ้นมาเหรอ
ตอนนี้นะครับมีกิจกรรมเสริมนะครับไข่ไข่ไหนไข่
โอ้โห
ส่วนน้ำตรงนู้นเป็นประตูน้ำอ่ะ
อ่า เดี๋ยวไข่นะครับอ่า
โห
เรียนเชิญพี่ๆนะทุกท่านนะครับช่วยอุดหนุนน้องหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมีน้องอ่าผมแดง
สุดยอดอ่ะ ว้า
ในมือของแตกอ่ะผมบอกเลยว่า
อ่าได้แล้วตัวเลอะเลย
ปลาขึ้นตั้งแต่ตอนเนี้ยถึงเย็น
ปลาอะไร ว่ะ
แกะเองสามารถก็ได้
มาแล้วมาแล้ว
หวานแน่นอนนะคะโลละแปดสิบบาทสำหรับส้มโอพันธุ์ขาวใหญ่
กระมง
นะคะถัดมาอันนี้อยู่ในกล่องกล่องอันนี้คืออะไรอันนี้เป็นหอยหลอดแดดเดียวค่ะจะซื้อกลับไปทอดที่บ้านเพิ่มก็ได้ คือยังยัง กินได้เลยนะ กินได้เลยเหรออ๋อกินได้เลยกินได้เลย
ว้าวกระมง
นะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า
เฮ้ยอุ้ยอุ้ย ฮะ
ครับผม
หลุดเหรอ ได้ได้อยู่
สามคนแรกนะคะสามคนแรกมารับรางวัลนะคะ
อ่ารออยู่นะครับรออยู่นะครับ นักตกปลารุ่นเยาว์ เราสนับสนุน
เฮ้ย
ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกว่ามีน้องๆของ
ครับผม ได้
ได้ได้ได้รางวัลเยอะ
ขอบคุณนะนานะคะที่ให้โอกาสได้ลองมาตกตรงนี้ดู นี่คือผลงานของนานานะคะโอ้ได้หลายตัวมากเลย สายๆโบก็เพ่นแล้วค่ะ ขอตัวกันนะคะ
วันนี้เราก็
เมื่อคืน
มาอยู่ที่วัดปากอ่าว
เราจัดหนักกันมา
บางตะบูนอีกแล้วนะคะ เรามาขึ้นเรือที่ท่าน้ำวัดปากอ่าวบางตะบูน เพื่อที่จะไปตกปลาอีคุดมากิน ให้เพื่อน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไต่เป็ดคนเดิมนะคะ เพิ่มเติมคือหล่อขึ้นนิดนึง โอ้ยแล้วก็ฮอตมาก ฮอตมากรวยมากตอนนี้ สวัสดีค่ะ
อะไรนะ
ค่ะ
ติดตามอยู่
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ติดตามอยู่
อันนี้ไปลงเรือเหมือนกันเหรอคะ
ใช่ครับ
อืม
คนดัง คนดัง ผมตามอยู่
โอ้ยอย่าลืมดูคลิปล่าสุดนะคะ
แล้วครับท่าน อีกอีก อีกแล้วเอามาแล้วออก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 มาแล้ว ออกมาแล้ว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 
มาไหม
มาแล้วมาแล้ว
มามามา มาฝีมือการผูกเบ็ด สายด้วย เบ็ดเล็กไปเหรอ เขาวางไงนะ
ปลาช่อนสวิง
สวิงสวิง โอ้ยไม่ต้องสวิงแล้ว โอ้ย
อีคุดกินแค่ตอนหัวค่ำค่ะ ได้ไม่กี่ตัวก็เงียบ เพราะว่าน่าจะอากาศหนาวขึ้นกระทันหัน คืนนี้เงียบมาก ได้แต่ปรากฏ ตอนตีห้าเราก็แวะไปนอนปั๊มค่ะ แล้วก็ ตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะมาลุยที่วนิดาฟาร์มต่อ นี่คือภาพสวยๆจาก Facebook ของวนิดาฟาร์มนะคะ เข้าไปติดตามแล้วก็ชมภาพเพิ่มเติมได้ วันนี้ถ้าใครเห็นใจ ขอกำลังใจโดย Subscribe กดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ